พฤติกรรมที่เราพึ่งยาเป็นหลักนะครับคือใช้ยาเป็นสรณะไม่ว่าอะไรก็ตามมันจะส่งผลไปถึงสมองและก็เร่งทำให้สมองเสื่อมได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้เรามาพูดกันนะครับว่ายาอะไรนะครับหรือพฤติกรรมอะไรนะครับที่จะมีผล ที่ไม่ดีต่อสมองนะครับ พฤติกรรมที่สำคัญนะครับที่ต้องย้ำเตือนนะครับก็คือพฤติกรรมที่เราพึ่งยาเป็นหลักนะครับคือใช้ยาเป็นสรณะไม่ว่าอะไรก็ตามต้องใช้ยาไว้ก่อน โดยแท้ที่จริงแล้วนั้นการใช้ยานั้นนะครับเราต้องคำนึงก่อนนะครับว่ายาที่เราใช้ทุกชนิดทุกตัวนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นยารักษา เป็นยาที่ชะลอโรคได้จริงหรือเป็นเพียงแค่บรรเทาอาการเท่านั้นเองยกตัวอย่างเช่นนะครับยาแก้ปวด เช่นปวดศีรษะปวดหัวปวดหัวนั่นเองอาจจะเป็นเนื้องอกในสมองก็ได้อาจจะเป็นปวดหัวอาจจะปวดเครียดก็ได้แต่แท้ที่จริงแล้วนั้นยาแก้ปวดนั้นก็คือทำให้หายปวดแต่ว่าจริงๆสาเหตุนั้นนะครับรุนแรงและร้ายแรงมากกว่าที่เราคิดนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราใช้ยามากเกินไปนะครับอย่างที่ ต้องย้ำเตือนครั้งที่2นะครับก็คือเรื่องของร่างกายเราจะเป็นสนามรบของยาไม่ว่าจะเป็นยาเดียวนะครับใช้ผิดปริมาณมากเนิ่นนานหรือใช้ยาหลายชนิดปนกันนะครับซึ่งผลร้ายที่กระทบนั้นต่อร่างกายนั้นเองมันไม่ใช่ต่อร่างกายเฉยๆมันจะส่งผลไปถึงสมองและก็เร่งทำให้สมองเสื่อมได้เร็วขึ้นนะครับยาประเภทแรกนะครับที่จะนำเรียนให้ทราบนั้นเป็นยาที่เราชอบเรียกกันว่าเป็นยาแอนตี้ นะครับยาแอนตี้ก็คือยาบรรเทาอาการหรือยาที่ทำให้อาการดูลดน้อยลงนะครับยาแอนตี้ลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นยาต้านซึมเศร้า ยาต้านหดหู่นะครับยารักษาโรคจิตประสาทอารมณ์ซึ่งการใช้นะครับก็ขณะนี้มีการใช้ยาเหล่านี้ผิดประเภทยกตัวอย่างเช่นนอนไม่หลับ แต่นอนไม่หลับนั้น ไม่ได้ใช้ยานอนหลับเฉยๆนะครับใช้ยาหดหู่ซึมเศร้าและถึงกระนั้นก็ตามนะครับก็มีการใช้ยาโรคจิตโดยหวังว่านะครับจะใช้ผลข้างเคียงที่ทำให้ง่วงนอนนั้นมาทำให้นอนหลับและนอกจากนั้นเองนะครับถ้าหากว่านะครับเราใช้ยา ที่นำเรียนไปหลายๆตัวพร้อมๆกันนั่นเองมันมีผลส่งเสริมซึ่งกันและกันและทำให้สารเคมีบางชนิดนั้นเกิดมีเพิ่มปริมาณและเกิดมีคั่งในสมองยกตัวอย่างเช่นปรากฏการณ์ซีโรโทนินนะครับซึ่งมีการคั่งสารซีโรโทนินในสมองและทำให้เกิดขึ้นก็คือทำให้เกิดอาการทางสมองไม่ว่าจะเป็นอาการซึม อาการพฤติกรรมผิดปกติ มีอาการกระตุกนะครับ มีอาการแข็งเกร็ง หรือแม้กระทั่งมีอาการชักและไม่รู้สึกตัว มีผลต่อหัวใจ ความดันขึ้นหรือความดันตกผิดปกติ และหัวใจเต้นผิดปกติ จนกระทั่งถึงมีกล้ามเนื้ออักเสบ ซึ่งปรากฏการณ์ทั้ง 3 จำพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นทั้ง 3 อย่าง และทำให้ยากต่อการวินิจฉัยแต่เกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับ และผลร้ายที่เรามองข้ามนะครับก็คือในเรื่องของการใช้ยาแก้แพ้ ซึ่งยาแก้แพ้ก็มีการใช้นะครับเป็นยานอนหลับ เนื่องจากว่ามันมีฤทธิ์ข้างเคียงที่ทำให้นอนหลับด้วย ยาแก้แพ้ตัวไหนนะครับที่มีผลต่อสมองเสื่อมนั้นก็คือยาที่ออกฤทธิ์เร็ว ขณะเดียวกันที่มีอาการคัดจมูก มีอาการน้ำมูกไหลนั้น ทานปุ๊บแห้งปั๊บนะครับ พวกนี้เองจะมีผลต่อสมองและทำให้เกิดสมองเสื่อมเร็วมากนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือในเรื่องของยาสมองเสื่อม ผู้ป่วยนะครับหรือคนไข้นั้นที่เริ่มมีอาการทางสมอง เริ่มมีความจำน้อยลง แต่ว่าไปใช้ยาสมองเสื่อม ซึ่งยาสมองเสื่อมเหล่านี้แท้ที่จริงแล้วนั้นเป็นยาที่กระตุ้นสมองให้ดูกระฉับกระเฉงขึ้นเท่านั้นเอง ดังนั้นเองจะไปเร่งการทำงานของสมองให้ทำงานอย่างรุนแรงและมากตลอดเวลา ซึ่งผิดหลักของการทำงานของสมอง ซึ่งควรจะต้องทำงานอย่างประหยัดมัธยัสถ์และสามารถที่จะรีไซเคิลขยะเข้ากลับมาทำงานใช้ใหม่ได้นะครับ และในเรื่องของการใช้ยาลดความดันมากเกินไป จนกระทั่งนะครับไม่สามารถที่จะมีเลือดไหลเวียนขึ้นไปเลี้ยงสมองได้ โดยเฉพาะในคนที่เริ่มอายุมากขึ้น ซึ่งมีเส้นเลือดแข็งตัว หรือเส้นเลือดตีบเป็นบางส่วนแล้วนะครับ และที่สำคัญอีกอันนึงนะครับที่ต้องเรียนย้ำเน้นก็คือ การผ่าตัดที่ไม่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่นผ่ากระดูกและผ่าข้อต่างๆ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วนั้น สามารถที่จะเยียวยาโดยการใช้กายภาพบำบัดหรือการบริหารที่ถูกต้องได้ ซึ่งก็จะไปพ่วงกับเรื่องของยาสลบนะครับ ทั้งหมดที่นำเรียนไปนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อสุขภาพยั่งยืนสมองมั่นคง และการที่เรามีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและสมองนั่นเอง ไม่ใช่ดีแต่ตัวเรานะครับ แต่หมายถึงเราไม่เป็นภาระต่อครอบครัว เราไม่เป็นภาระต่อสังคม และจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในอนาคตด้วยนะครับ